สวัสดีครับ มื้อนี้ช่องฟาร์มแพะมือใหม่ มาท่องเที่ยวชะอำครับ มาทะเลกับทีมงาน ถือโอกาสหาเลาะเบิ่งหาเยี่ยง เพราะว่าช่วงนี้ช่วงโควิดเนาะพี่น้อง คนนักท่องเที่ยวเที่ยวบ่หลายปานใด ฝรั่งก็บ่ค่อยมีดอก ท่องเที่ยวเบาบาง ว่าแล้วอยู่โควิดยังย้านอยู่ เพียงแต่เปิดประเทศได้ไหมครับ ทีมงานมาท่องเที่ยว มื้อแลงก็จะได้พักโรงแรมชะอำ เอเชียชะอำครับ ทีมงานหลายคนอยู่ สองรถตู้ ทีมงานหลายคนครับ พาชมทะเล ทะเลชะอำก็กว้างขวางดี ลูกหูลูกตา คือว่าเบาบาง นักท่องเที่ยวเบาบาง บ่คือสมัยก่อนโควิด ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวเฮาให้ดีจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวนี้โรงแรมเขาบ่ทันได้เปิด เพราะว่ามันบ่ทันได้ถึงเที่ยง เขาเปิดรับนักท่องเที่ยวเขาเช็คอินเข้าโรงแรม อันนี้กำลังมาเดินชมหาดซะก่อน ครับ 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 สมาชิกเอิ้นแล้ว เข้าโรงแรมแล้ว เขาต้อนรับเราซะเนาะ เห็นฝรั่งสองสามคนอยู่ในร้าน เดินไปโรงแรมกันเลย ก็เปิดแล้ว โอ้ โรงแรมใหญ่สูงเลย
โอ้ย ในลงไปเห็นบ่ได้
เขาก็ทาสีทับอีกต่างหาก หลายปีแล้วเนาะ
บ้านตัวเขาใส่อันนี้ละ
กินคักก็ได้เนาะ
บ่ อันนี้มันทะเล น้ำทะเล
แม่น
มันน้ำเค็มกัด
น้ำฝนเนาะ มันก็สิมันอยู่
อยู่บ้านก็ใส่อันนี้ละ อยู่บ้าน
ขาดมัน
ต้นเนี่ยถาวร
โรงแรมเฮานี่จักชั้นเนี่ย สูงสุดนี่ครับ
นับเบิ่ง มันหมดแล้ว แต่ว่ามันว่าง มีคนมาซื้อของ บ่คนละเจ้า แต่ว่ามีลวดด้วยนะ
เจ้าเดียวกันนี่เนาะ โรงแรมนี่เนาะ
คือเอาเปรียบหมู่แท้ มาคราวเดียวก็ได้อาบน้ำทะเล เอาเปรียบหมู่ตัวเนี่ย
เป็นโรงแรมไหนบ่เนี่ย
เอารถตู้ให้เขาแบบ
ถ้าเป็นประมุขประธานให้ลูกให้หลาน
งานอันนี้ ว่าไปหากินเหล้าเมายาแล้วก็ยังมีเรื่องนั้น
ยอมรับ ต่อไปเขาสิเอิ้นแม่ใหญ่ แม่ยาย
นี่เขาเจ้าขนกระเป๋าเช็คอินปัน
แต่ว่า
สนามบินด้วย
จากคำว่าพี่เป็นแม่นี่ก็ม่วนอยู่เด้
เขาเจ้ากำลังขนกระเป๋า ครับ มารถตู้สองคัน พนักงานกำลังขนกระเป๋าขึ้นโรงแรม ตอนนี้เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งใหม่ครับ พี่น้อง เอาแค่นี้ละ